สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ช่อง The Pre-Market นะครับ ก็เป็นรายการเดียวครับนะฮะจนถึง อี พี สิบหก นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เจอกับผมอ้นครับ แล้วก็
พีทครับผม
คุณพีทครับ ส่งให้ไม่รับอีกนะฮะ ก็เอาเป็นว่าผมกับคุณพีทก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ใน อี พี ที่ สิบหก นะครับ ก็เป็น อี พี ที่เราจะกลับมารีวิวตัวกนง.นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เราจะ look ahead กับท่าทีของ fed นิดนึงว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สถานการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างก่อนที่จะเกิดการประชุม
ครับ
fed ในสัปดาห์นี้นะครับ เราไปกันที่กนง.กันก่อนเลยนะครับสำหรับการประชุมในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณพีทก็ไปดูในหน้าถัดไปเลยเนาะในข้อมูลที่เราเตรียมกันมานะครับ
ครับ
หน้านี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ถือว่าเป็นโชคอันดี เคราะห์อันดี หรือเรื่องราวดีๆละกันนะครับ ที่ผลสุดท้ายแล้วครับ ในส่วนของตัวเศรษฐกิจประเทศไทยฮะ ถึงระดับของ pre-covid level เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกได้ว่าใช้เวลากันค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ ร่วมๆประมาณ สาม ปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งณตรงนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าในภาพรวมตรงนี้กนง.ก็มีการปรับคาดการณ์เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่การปรับคาดการณ์เพิ่มขึ้นตรงนี้ครับ ต้องบอกว่ามีการหักลบหรือลดลงมาเล็กๆน้อยๆครับ ในส่วนของตัวมูลค่าการส่งออกที่เขามองว่าอาจจะมีการชะลอตัวเนาะ แต่ในภาพรวมเนี่ยพอหักเป็นในสุทธิมาแล้วเนี่ยครับ ก็คืออยู่ในจุดที่ยังคงขยายตัวได้ต่อเนื่อง แล้วก็มีความคาดหวังครับ ค่อนข้างสูงจากในส่วนของตัวภาคการบริการ ซึ่งก็แน่นอนฮะ ก็จะมีในเรื่องของตัวการท่องเที่ยวที่เป็นตัวหนุนเป็นหลักนะครับ จะเห็นได้ว่าในฝั่งนี้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัวเส้นสีเขียวเนี่ยจะพุ่งขึ้นค่อนข้างชันเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าหลังจากนั้นเองช่วงประมาณการของสีเทาหลังจากนี้จะเป็นเส้นที่ค่อนข้างชันเลยนะครับ เพราะตรงนี้เองเนี่ยเขามีการพูดถึงว่าหลักๆแล้วก็คือในส่วนของตัวนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยน่าจะมาเพิ่มเติมมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าเปิดประเทศปุ๊บแล้วมาปั๊บในทันทีเดินเท้าเข้ามาไม่ใช่นะฮะ แต่ว่าหลักๆเองเนี่ยต้องมีการขอวีซ่า ซึ่งอาจจะต้องมีการใช้ในส่วนของตัวระยะเวลาในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยช่วงแรกจะมีโมเมนตัมที่ยังไม่แข็งแรงมาก แต่หลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างวีซ่าโอเค เรื่องของตัวมาตรการผ่อนคลายทุกอย่างโอเคเป็นราบรื่นมากขึ้น ในส่วนของตัวจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไทยก็จะก้าวกระโดด และพอก้าวกระโดดปุ๊บในส่วนของตัวภาคการ ส่งออกภาคบริการเนี่ยฮะ ก็จะอยู่ในในจุดที่โมเมนตัมค่อนข้างแข็งแกร่งในลักษณะนี้เลยทีเดียวครับผม
ครับสำหรับหน้าที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปหน่อยนะครับ เราก็จะเห็นว่า ภาพทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือภาพรวมของเศรษฐกิจไทยโดยรวมนะครับก็คือตัวเลข GDP นะก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคาดกันว่าจะกลับมาใน ในภาวะในจุดเดียวกับก่อนที่เกิดโควิดเรียบร้อยนะครับหมายความว่า ในในปีนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นเศรษฐกิจที่ปกติแล้วนะครับโดยที่ในส่วนของมูลค่าการส่งออกบริการเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือภาคส่งออกเอ่อภาคท่องเที่ยวนะฮะนะครับก็จะเห็นว่าปีนี้เนี่ยไม่ใช่ปีของภาคการส่งออกที่เคยรันวงการมาตั้งแต่ปี สอง สองสาม ปีที่แล้วนะครับหลังโควิดเป็นต้นมาก็จะได้ภาคการส่งออกพวกสินค้าซึ่งจะเริ่มชะลอตัวลงตามเศรษฐกิจโลกโดยที่เราจะใช้ภาคท่องเที่ยวมาหนุนนะครับก็เป็นเส้นสีเขียวที่จะกลับมาช่วยรันวงการแทนนะครับเราไปกันต่อนะครับน่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะนะครับคุณพีท
ก็ จริงๆต้องบอกว่าถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างสอดคล้องกับที่เราพูดเมื่อกี้นะครับก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยในส่วนของนักท่องเที่ยวก็มีการปรับประมาณการขึ้นนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผิดคาดของในส่วนของตัวแบงก์ชาติก็คือไม่คาดเหมือนกันครับว่าแบงก์ทางจีนเองเนี่ยจะเปิดประเทศเร็วขนาดนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยครับตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยในช่วงเวลาก่อนหน้านี้มันก็อยู่ในจุดที่สูงกว่าคาดเป็นที่เรียบร้อยพอสูงกว่าคาดเป็นที่เรียบร้อยก็มีการปรับในส่วนของตัวคาดการณ์ของนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปีนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นครับเป็นที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านราย ห้าล้าน ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านคนนะครับซึ่งแน่นอนฮะมันก็จะเป็นภาพคล้ายๆกับภาพเมื่อกี้เลยว่าปีนี้เรื่องของตัวการท่องเที่ยวจะเป็นตัวความหวังหลักเลยนะครับโดยที่เฉพาะยิ่งครับก็คือในส่วนของตัวบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวก็คือตัวสีเขียวณตรงนี้นะครับแต่สำคัญก็คือหลังจากนั้นแล้วเนี่ยครับสิ่งที่แบงก์ชาติได้พูดถึงเอาไว้ก็คือณตรงนี้เองเนี่ยฮะจุดหนึ่งเลยก็คือมันจะมีเรื่องของตัวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย ทั้งทางตรงและทางอ้อมเนี่ยจะได้รับผล ต่อเนื่องไปด้วยนะครับแต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเนื่องจากว่าเศรษฐกิจทั่วโลกอยู่ในแนวโน้มที่เริ่มชะลอลงโดยเฉพาะในฝั่ง develop market อย่างในส่วนของตัวฝั่งสหรัฐเองในฝั่งของตัวยุโรปเองฮะอยู่จุดที่มีแนวโน้มเดินหน้าเข้าสู่ recession เพราะฉะนั้นครับในส่วนของตัวภาคอุตสาหกรรมครับที่เป็นการส่งออกณตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างแฟลตกว่าเมื่อเปรียบเทียบกันครับผม
ครับผมอันนี้เรียบร้อยนะครับ
ก็นึกว่าจะสรุปนะฮะนึกว่าจะสรุปนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะงั้นเราไปกันต่อก็ก็
ตก ตกใจ ตกใจครับ
ครับผมก็ประเด็นสำคัญครับประเด็นสำคัญของอ่ากนง.ฮะที่ต้องบอกว่าสื่อมาในครั้งนี้เลยก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยณจังหวะนี้เองนะครับเขามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า เป็นไปตามคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ทุกสำนักเลยนะครับเรียกเรียกได้ว่าไม่ผิดคาดการณ์แต่ wording สำคัญครับในส่วนของตัวเงินเฟ้อในครั้งนี้ก็คือการที่เขาโชว์ภาพทั้งซ้ายแล้วก็ขวาณตรงนี้ฮะ หลักๆเองในภาพฝั่งซ้ายครับคือการที่จับ PPI หรือเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตฮะหารด้วย CPI ก็คือเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคซึ่งมันพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับการพุ่งขึ้นในที่นี้เท่ากับว่าหลักๆเองแล้วเนี่ยเงินเฟ้อฝั่ง PPI หรือฝั่งผู้ผลิตเนี่ยมันวิ่งวิ่งขึ้นเร็วกว่านะครับไม่ได้กับ CPI แล้วพอเป็นภาพลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าจุดหนึ่ง มันสะท้อนว่าในส่วนของตัวฝั่งผู้ผลิตเนี่ยยังส่งผ่านในส่วนของตัวต้นทุนต่างๆหรือราคาสินค้าที่เขาต้องแบกสูงขึ้นเนี่ยฮะได้มาไม่เต็มที่นะครับซึ่งปัจจุบันมันอยู่ในจุดที่เริ่มหักหัวลงแล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เท่ากับว่ามันเริ่มมีการส่งผ่านบางส่วนแล้วแต่ถามว่าผ่านมากน้อยแค่ไหนครับก็ต้องบอกว่าหลักๆแล้วครับพอเราดูฝั่งขวากันบ้างก็จะเห็นได้ว่าในภาพรวมเนี่ยมีการมีการส่งผ่านในส่วนของตัว ต้นทุนทั้งหลายในนี้อยู่ในจุดที่ยังไม่มากนะครับก็คือปรับขึ้นไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับซึ่งณตรงนี้เป็นมุมมองที่มองไปอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับซึ่งณตรงนี้ครับเป็นจุดที่แบงก์ชาติเขามีความเป็นห่วงในระดับหนึ่งว่าเอ๊ะพอเศรษฐกิจมันดีมากขึ้นปุ๊บในส่วนของตัวผู้ผลิตทั้งหลายในส่วนของตัวผู้ค้าขายทั้งหลายก็เริ่มกล้าที่จะส่งต่อในส่วนของตัวต้นทุนตรงนี้ให้กับผู้บริโภคมากขึ้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือทำให้ไม่แน่ครับเงินเฟ้อที่ดูเหมือนจะพีคไปแล้วของฝั่งไทยมันอาจจะมีระลอกที่สองตามมาก็ได้เพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นทั้งแง่ดีและแง่ร้ายละกันก็คือเพราะว่าเศรษฐกิจดีขึ้นพอเศรษฐกิจดีขึ้นปุ๊บก่อนหน้านี้คนค้าขายไม่กล้าขึ้นราคาเพราะกลัวคนไม่ซื้อแต่พอเศรษฐกิจดีขึ้นปุ๊บก็เลยครับกล้าที่จะขึ้นราคาเพื่อที่ว่าจะได้ ไม่ต้องแบกต้นทุนเอาไว้มากเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครับตัวนี้เป็นตัวนึงที่ต้องติดตามครับว่าผลสุดท้ายแล้วถ้าในกรณีแรกถ้าต้นทุนสินค้าเนี่ยไม่ได้มีการปรับตัวลง มีโอกาสฮะมีโอกาสที่ในส่วนของตัวเงินเฟ้อตรงนี้จะถูกส่งผ่านไปยังผู้บริโภคและพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บอัตราเงินเฟ้อเองก็อาจจะอยู่จุดที่สูงขึ้นได้และพอสูงขึ้นได้ปุ๊บณตรงนี้ครับก็อาจจะมีความจำเป็นที่ในส่วนของตัวกนง.เองเนี่ยต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องก็เป็นไปได้แต่มีจุดสำคัญอีกอันนึงครับที่ผมได้ฟังในส่วนของตัวหลายๆนักวิเคราะห์พูดถึงละกันเนาะก็คือในส่วนของการที่แบงก์ชาตินะครับ เขาแสดงท่าทีลักษณะเนี้ยแต่เขาไม่ได้แสดงท่าทีที่ aggressive มากเขามีการพูดถึงได้ว่าเขาเป็นลักษณะการที่ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเพื่อสู่อยู่ในเพื่อไปสู่จุดที่ต้องใช้คำว่าเป็นการปรับเพื่อกลับสู่ภาวะปกติเฉยๆถ้าคำว่าณตรงนี้เองเนี่ยผลสุดท้ายแล้วท่าทีของกนง.เองโอเคอยากคุมเงินเฟ้อนะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ aggressive มากแค่ต้องการที่จะตุนกระสุนเอาไว้แค่ต้องการที่จะขึ้นเพื่อคุมในส่วนตัวเงินเฟ้อเหล่านี้เอาไว้รวมไปถึงอันนี้เป็นประเด็นนอกนอกสไลด์ฮะก็คือ เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตรงนี้มีคนกังวลกันมากครับเรื่องในส่วนของตัว รายย่อยว่าเอ๊ะเราจะตายกันไหมเอ๊ะ เอส เอ็ม อี จะเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าณตรงนี้ฝั่งกนง.นะตอนที่เขาแถลงการเขาก็มีการพูดถึงได้ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมีมาตรการพิเศษแบบเฉพาะเจาะจง ดูแลในส่วนของตัวครัวเรือนหรือในส่วนของตัวตัว เอส เอ็ม อี ทั้งหลายตรงนี้เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นนะก็ต้องบอกว่าท่าทีโดยรวมเนี่ยยังไม่ได้ถึงถึงขั้นที่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ย aggressive เพื่อกดเศรษฐกิจแต่อย่างใดแต่ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อขึ้นดอกเบี้ยเพื่อกลับสู่ภาวะปกติแล้วพร้อมกันนั้นเองก็มีมาตรการที่ดูแลในส่วนของตัวรายย่อยเข้ามาด้วยครับผม
ครับผมก็ เอ่อมีจุดหนึ่งที่อธิบายก็คือกราฟทางด้านซ้ายมือนี่แหละ คืออาจจะเข้าใจง่ายกว่านี้ถ้าเกิดลองคิดแค่ว่า เป็นต้นทุนหารด้วยราคาขายละกันนะครับ ถ้าเกิดเส้นนี้มันขึ้นไปก็แปลว่าต้นทุนเพิ่มมากกว่าราคาขายนะครับ แล้วก็ถ้าลงมาก็แปลว่าราคาขายเพิ่มมากกว่าต้นทุน ก็ยังกังวลกันอยู่ว่าเส้นเนี่ยมันจะหยุดลงเมื่อไหร่ ทางที่ดีมันควรจะแบบนอนนิ่งๆ นอนนิ่งๆ หรือว่าขยับมาค่อยๆขยับลง อ่า เหมือนในช่วงปี หกหนึ่ง ปี หกสาม โดยประมาณที่เราเห็นในกราฟเนี่ย ก็คือมีเงินเฟ้อแบบอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่เห็นครับ ทำให้ผมนึกถึงต้นทุนด้านไฟฟ้านี่แหละ ที่ไม่รู้มันจะมีอีกหรือเปล่านะครับ ก็เห็นกันได้ชัดๆอย่างค่า เอฟ ที ก็ปรับขึ้นกันเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่ายังส่งผ่านมาครบถ้วนแล้วหรือยังนะครับ น่าจะยังแหละ เพราะมันเพิ่งจะปรับกันไปเองเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ยังต้องจับตามองครับ โดยสรุปนะ สำหรับการประชุมในรอบนี้เนี่ยหลักๆแล้วจะเป็นเรื่องของปัจจัยที่ต้องติดตามมากกว่านะครับ หนึ่งก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะครับ ซึ่งแน่นอนจะมีผลต่อภาคการส่งออกของไทยแน่นอนนะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยเป็นการเปิดเมืองแล้วก็มาตรการสนับสนุนของเศรษฐกิจจีนนะครับ ซึ่งมันมีผลต่อการท่องเที่ยวไทยนะครับ แล้วก็จากการคาดการณ์ผมเห็น ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านคนเนี่ยแอบเยอะนะ เพราะบางที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ต้นๆเองยังไม่ถึง ยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นการแบบคาดการณ์ที่ ค่อนข้างแบกความคาดหวังไว้พอสมควรเลยนะครับ อันที่สามก็คือการส่งผ่านต้นทุนของผู้ประกอบการนี่แหละนะครับ ว่ามันจะทำให้ราคาขายเพิ่มขึ้นอีกรอบหรือเปล่า แล้วก็เงินเฟ้อจะกลับมาอีกรอบหรือเปล่านะครับ ก็มันจะส่งผลต่อการที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ก็มีคนแสบตานะครับ เราไปกันต่อเลยนะครับ กับ Fed นะ ก็ Fed ในสัปดาห์นี้ครับ เราต้องไปดูเรื่องของเงินเฟ้ออีกเช่นเคยครับ ซึ่งเราได้เตรียมข้อมูลมาแล้วนะครับ เราไปกันต่อเลยครับสำหรับสไลด์แรกของ
ครับ
Fed
ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่อาจจะสวนเราเนาะก็คือในส่วนของฝั่งเราเองเนี่ยไม่ใช่สวนสิต้องบอกว่าตามไม่ใช่ไม่ใช่ตามภาพที่ค่อนข้างสอดคล้องกันเนาะแต่เหมือนกับว่านำเราอยู่เล็กๆน้อยๆเนาะก็คือในส่วนของตัวฝั่ง PPI หรืออัตราเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตครับต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องเนาะซึ่งการชะลอตัวลงที่นี่นะครับทั้งแสดงให้เห็นทั้งในส่วนของตัวที่เป็น year on year เลยเป็นการเปรียบเทียบกับช่วงปีก่อนหน้าแล้วก็เป็นส่วนของตัว month on month หรือในส่วนของตัวการเปรียบเทียบกับเดือนก่อนหน้านะครับซึ่งณตรงนี้ครับจะได้เห็นจะเห็นได้ว่าหลักๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัว month on month เองเนี่ยครับถ้าเป็นในส่วนของตัว headline ครับก็คือรวมสินค้ากลุ่มที่ผันผวนสูงอย่างอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยฮะอยู่ในจุดที่ติดลบเป็นที่เรียบร้อยแต่สำคัญครับก็คือในส่วนของตัว core PPI อยู่ในจุดที่ยังคงทรงตัวอยู่ระดับเหนือศูนย์เล็กน้อยนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับและแน่นอนฮะถ้าในส่วนของตัว PPI มันอยู่ในจุดที่ชะลอตัวมากขึ้นเรื่อยๆลักษณะนี้นะครับสิ่งที่ต่อมาคล้ายๆกับฝั่งไทยแล้วเมื่อกี้เลยก็คือ จุดหนึ่งครับมันก็จะมีการมีโอกาสที่จะส่งต่อมาถึงในส่วนของตัวฝั่งผู้บริโภคในระดับที่น้อยลง พอถึงน้อยลงปุ๊บเนี่ยฮะมันก็เลยเป็นภาพที่เราเห็นในภาพนี้ก็คือฝั่งผู้บริโภคครับก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ในจุดที่ชะลอตัวด้วยนะครับ ตรงนี้ขอพูดต่อเลยละกันก็คือในส่วนของตัวภาพรวมนะตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าหนึ่งเลยก็คือ สินค้าทั่วๆไปครับสินค้าคงทนอยู่ในจุดที่เป็นส่วนเล็กๆแล้วหลังจากที่พีคไปช่วงก่อนหน้าครับก็คือต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่สำคัญครับก็คือในส่วนของตัวกลุ่ม service หรือภาคการบริการฮะยังเป็นส่วนใหญ่เลยที่ contribute ให้ในส่วนของตัว พี ซี อี เนี่ยอยู่ในระดับสูงนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม้จะลดลงครับแต่ณตรงนี้จะเห็นได้ว่ายังคงอยู่ในระดับที่สูงกว่าเป้าหมายของ Fed ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับคุณอ้น
ครับผมก็โดยรวมนะครับจากที่เห็นสถานการณ์เงินเฟ้อของ สหรัฐณตอนนี้เนี่ยโดยหลักแล้วมันก็เป็นเรื่องของ service อยู่นะครับซึ่งซึ่งถ้าติดตามเรามามันจะเรียกตรงนี้ว่า sticky ก็คือมันจะปรับช้าหน่อยนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ เอาตรงๆคือรำคาญใจเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะลงเสร็จนะครับหรือว่ามันจะกลับมาเด้งอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าในแง่หนึ่งก็คือฝั่ง energy ที่มันลดลงมาเนี่ยก็เกรงว่าจะกลับมาพอกลับมาเนี่ยมันก็จะกลับมาหนุนภาพรวมของของเงินเฟ้ออีกรอบหนึ่งหรือเปล่าทีนี้เนี่ยจริงๆมันควรจะลงพร้อมๆกันเพื่อให้มันเกิดการปรับตัวกลับสู่ภาวะปกติได้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดภาพรวมของความรำคาญใจมากกว่านะครับในส่วนของ พี ซี อี ราคาขายเนี่ยเราก็จะเห็นจากภาพนี้เลยนะครับก็ลดลงกันอย่างต่อเนื่องจริงๆแล้วก็นำโดยกลุ่มในส่วนของพลังงานเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ Service พวกเนี่ยมันก็ยังค้างๆอยู่นะครับเราจะเห็นว่าแท่งสีเหลืองเนี่ยมันมันมันไม่มันสัดส่วนมันยังไม่ค่อยลดลงเลยนะครับมันมันนำโดยในกลุ่มของแบบพวกสิ่งที่มันเคยขึ้นมาก่อนหน้านี้ขึ้นเร็วๆอย่าง durable good นะครับในนั้นก็ มีส่วนของพลังงานอยู่ด้วยนะครับ ภาพรวม เรายังต้องลุ้นอยู่ ว่าอย่างโดยเฉพาะ พี ซี อี แล้วก็ CPI เนี่ยว่าจะลดลงเร็วขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปลุ้นในส่วนของ sticky ด้วยนะครับ ผมชี้ให้ให้เห็นเลยแล้วกันพวก medical service พวกในส่วนของ shelter ก็คือในส่วนของที่พักอาศัยก็ต้องติดตามอยู่นะครับมีพวก service ต่างๆเช่น education service เหมือนกัน ซึ่งสัดส่วนไม่น้อยนะครับใน core CPI นะครับตรงนี้ยังต้องติดตามใน สามสี่ ปัจจัยหลักตรงนี้อยู่นะครับเราไปกันต่อเลย ในปัจจัยต่างๆกัน
ครับแต่ก็ต้อง
อ่า
ครับ ก็ต้องบอกว่าแต่ภาพรวมฮะมีข่าวดีเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมครับ ก็คือในส่วนของตัวค่าเช่าของที่อยู่อาศัย ซึ่งต้องบอกว่าตัว shelter ที่เราพูดถึงกันเนี่ยฮะในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยเขาเป็นการคิดครับจากในส่วนของตัวค่าเช่านะครับเป็นหลักซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปัจจัยเรื่องค่าเช่าเนี่ยจะเป็นตัวปัจจัยที่ส่งผลค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งณตรงเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าได้มีการดึงข้อมูลครับต้องขอบคุณข้อมูลจาก Finnomena ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือไปดึงสไลด์เข้ามาดื้อๆเลยนะฮะก็คืออยู่ในจุดที่เริ่มชะลอฮะและณถ้าเป็นลักษณะนี้ครับในส่วนของตัว
อืม
shelter เองเนี่ยซึ่งมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเนี่ยฮะเริ่มชะลอลงแน่นอนครับจุดหนึ่งเลยก็คือจะส่งผลให้ในส่วนของตัวภาพด้านต้นนี้ครับก็คือ service เนี่ยฮะ นะตรงนี้มีโอกาสที่แท่งจะค่อยๆหดเล็กลงเล็กลงเล็กลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข่าวดีเล็กน้อยครับที่ผลสุดท้ายเนี่ยค่าเช่าเริ่มลงแล้วก็จะดึงในส่วนของตัว พี ซี อี ลงด้วยนะครับแต่แน่นอนฮะในส่วนของตัวค่าเช่าทั้งหลายเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในจุดที่ ให้เช่าเดือนนี้แล้วเดือนหน้าปรับลดได้เลยนะครับแน่นอนฮะโดยธรรมชาติก็คือจะต้องมีเรื่องของตัวสัญญาเรื่องของอะไรด้วยเพราะฉะนั้นแนวโน้มที่ลดลงตรงนี้มันจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆมากกว่าไม่ใช่ลักษณะที่เดือนนี้เช่า ห้าพัน เดือนหน้าเอ้ย สองพัน ละกันค่าเช่าลดลงไม่ใช่นะครับ ซึ่งพอเป็นลักษณะนี้ครับต้องบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นครับพอเราเปรียบเทียบกับในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาล่าสุดครับก็คือในช่วงประมาณปลายธันวาคมที่ผ่านมานะครับถ้าเป็นภาพรวมของ CPI หรือเงินเฟ้อพื้นฐานเลยอ่าเงินเฟ้อ headline เลยเงินเฟ้อภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month ครับซึ่งนะตรงนี้ครับมันคือเป็นการเอาในส่วนของตัว month on month นะตรงนี้ครับก็คือลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าต่อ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 ไปมาเรื่อยๆครับถ้าเป็นลักษณะเนี่ยครับในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อของฝั่งสหรัฐครับที่เป็นตัว CPI เนี่ยจะถึงระดับเป้าหมายของ Fed เนี่ยในช่วงประมาณเดือนห้า สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวแต่ทีนี้งั้นครับอย่างที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือถ้าเราคิดจากตัว CPI ที่มีเรื่องของตัวราคาพลังงานแล้วก็อาหารค่อนข้างเยอะเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพที่ถือว่าใช้คำว่าแบบง่ายเกินไปนิดนึงละกันเนาะเพราะว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยตัวนอกจากราคาอาหารและพลังงานเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ผันผวนแรงแล้วเนี่ยมันยังเป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันส่งผลทางอ้อมต่อในส่วนของตัวเงินเฟ้อส่วนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นฮะภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าธรรมชาติแล้วจะดูในส่วนของตัว Core CPI หรือเงินเฟ้อพื้นฐานที่มีความผันผวนน้อยกว่าซึ่งทำไมดูตัวนี้เป็นหลักฮะเป็นเพราะว่าหลักเองเนี่ยอย่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คืออาหารและพลังงานผันผวนแม้บางช่วงเองเนี่ยมันจะติดลบแต่บางครั้งเองเนี่ยอย่างช่วงก่อนหน้านี้มันสูงมันก็เข้าไปฝังเข้าไปแฝงอยู่ในส่วนของตัวส่วนต่างๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช่นค่าไฟอย่างที่น้องอ้นพูดถึงเมื่อกี้เป็นต้นนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวบ้านเองก็ตามที่พอราคาไม้ราคาเหล็กสูงราคาบ้านก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วอย่างช้าๆแล้วก็ปรับตัวลงอย่างช้าเพราะฉะนั้นเราก็เลยดูกันที่ Core CPI เป็นหลักซึ่ง Core CPI ครับ ประกาศออกมาที่ ศูนย์จุดสาม month on month นะครับซึ่งถ้าเป็นลักษณะเนี่ยครับต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่ในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อถ้ายังเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆก็ยังต้องบอกว่ายังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวเป้าหมายของ Fed ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่ถึงขั้นที่แย่ครับเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยยังอยู่ในจุดที่ถือว่าน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าช่วงก่อนหน้าเองอยู่ในระดับที่ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถ้าเป็น ศูนย์จุดสาม เรื่อยๆผลสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ในจุดที่ค่อยๆลดลงลดลงลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็ผลสุดท้ายแล้วถึงประมาณสักต้นปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก ส จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราแต่สิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือในเรื่องของตัวราคาบ้านเริ่มปรับตัวลดลง ถ้าเป็นลักษณะเนี่ยครับ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะออกเคสอื่นได้ เช่น บางเดือนอาจจะประกาศมาเป็น ศูนย์จุดสอง บ้าง บางเดือน ศูนย์จุดสาม บ้าง บางเดือน ศูนย์จุดหนึ่ง บ้าง เฉลี่ยเฉลี่ยกันออกมานะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อที่เป็น Core CPI เนี่ย ก็อยู่ในจุดที่น่าจะมีแนวโน้มลดลง มีแนวโน้มชะลอลงอย่างต่อเนื่อง และไม่แน่ฮะ ในส่วนของตัว Fed ที่เคยกังวลมากๆกันก่อนหน้านี้ว่าจะขึ้น aggressive มากหรือเปล่า ปีนี้ต้นปีจะ ศูนย์จุดห้า หรือเปล่า อาจจะน้อยลง มากกว่าที่ปีที่แล้วคาดการณ์เอาไว้ก็ได้ครับ
ครับผมก็ โดยรวมนะครับ ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าการปรับ CPI อ่ะแต่แต่แต่ละเดือนเนี่ย ผมไม่คิดว่าราคาโดยรวมของสินค้าต่างๆจะปรับลดลงผมเชื่อว่าสินค้าขึ้นแล้วขึ้นเลย นะครับอย่างเอาตรงๆง่ายๆอย่างบ้านเราเนี่ยอย่างค่ารถอย่างเงี้ยครับค่ารถค่า ค่าสินค้าต่างๆเนี่ยผมไม่เคยเห็นมันลงเลยนะครับดังนั้นแล้วไอ้ตัวเนี้ยอย่างที่ผมย้ำครับมันคืออัตราครับมันคือการเปลี่ยนแปลงตามเวลาเพราะงั้นแล้วอ่ะ เราได้แค่รอให้เวลาผ่านไป แล้วก็ให้ฐานที่มันสูงปีที่แล้วช่วยทำให้ตรงอัตราในปีนี้เนี่ยมันลดลง นะครับโดยที่ก็หวังว่า อย่างที่พี่พีทบอกครับคือพลังงานแล้วก็อาหารเนี่ยมันจะไม่เด้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งพอมันไม่เด้งกลับปีแล้วฐานมันสูงครับมันจะช่วยทำให้อัตราตัวเนี้ยมันติดลบอ่าเผลอๆราคาไอ้ตัวเนี้ยเป็นพลังงานเป็นราคาสินค้าเพียงไม่กี่อย่างครับที่มีโอกาสจะปรับตัวลงนอกนั้นสินค้าต่างๆที่มันออกมาเป็น product เป็นชิ้นแล้วเนี่ยมันโอกาสจะปรับตัวลงยากครับนะก็หวังว่าตรงนี้มันจะไป detract เอ่อ CPI ลงมาได้ด้วยนะครับก็ได้แต่หวังครับอย่าให้มันผันผวนมากแล้วก็อย่าให้มันขึ้นเลยผันผวนขอให้เป็นผันผวนในทางลงมากกว่าโดยรวมแล้วเราก็เลยพาไปดู Fed Fund Future ครับซึ่งเป็น สิ่งที่เอาไว้แสดงว่าตลาดมองอย่างไรกับตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่ง อย่างที่พี่พีทพูดไปครับมีโอกาสที่มันจะขึ้นดอกเบี้ยน้อยกว่าปีที่แล้วที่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 คิดกันไว้นะครับผมสรุปให้เลยละกันการประชุมในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้คิดว่าจะขึ้นอีกแค่ยี่สิบห้า basis point หรือว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่จะมาอยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะขึ้นอีกครั้งหนึ่งอีกยี่สิบห้า basis point ในช่วงเดือนสามนะครับตอนตอนมีนาคมก็น่าจะไปสิ้นสุดแล้วนะผมทำกรอบไว้ให้เห็นเนี่ยคิดว่าน่าจะไปพีคพีคสุดๆเลยนะครับก็สักประมาณช่วงกลางปีซึ่งไม่ได้มีปรับขึ้นแล้วคือพีคเท่าเดิมกับตอนมีนาเลยคือ สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะต่ำกว่าตลาดคาดก่อนหน้านี้นิดนึงสักประมาณยี่สิบห้า basis point ครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมเสริมเลยแล้วกันไม่ไม่อยากให้เชื่อตัวนี้เยอะ ไปกว่าตอนกุมภาละนะครับเพราะโอเคปรับยี่สิบห้า basis point ก็จริงแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมองใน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 นักลงทุนของในในตลาดได้นะครับถ้าเกิด การประชุมครั้งนี้มีการออกมา press conference แล้วพูดอะไรที่ผิดหูไป เพราะงั้นแล้ว point ของหน้านี้คือดูไว้เฉยๆและ นัยยะสำคัญสาระสำคัญ ของการประชุมในรอบกุมภาพันธ์นี้อาจจะไม่แค่การขึ้นดอกเบี้ยแต่สำคัญมากกว่านั้นคือการพูดของโพเวลนี่แหละหลังการประชุมว่าเขาจะพูดอะไรออกมานะครับดังนั้นติดตามโพเวลว่าจะพูดอะไรแล้วตารางนี้อาจจะเปลี่ยนได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมีโอกาสใน ในการเปลี่ยนแบบดีและมีการเปลี่ยนแบบแย่ลงก็ได้นะครับเพราะงั้นอีกไม่กี่วันครับรอดูก่อนก็ได้ นะครับสำหรับการประชุมในรอบนี้ครับคุณพีท
ครับ ต้องต้องบอกว่าตัวสัญญาณลักษณะเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของตัวการที่ตลาด price in เนาะก็คือง่ายๆว่าคนอย่างผมอย่างคนอย่างคุณอ้นคาดว่า Fed จะขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ไปซื้อ future ซื้อ option อะไรกันเอาไว้มันก็ถูก derive ออกมาเป็นในส่วนของตัวความน่าจะเป็นเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนฮะธรรมชาติตลาดไม่ได้ไม่ใช่บอกตลาดไม่ได้ถูกเสมอ
ครับ
มีถูกบ้างมีถูกเป็นส่วนใหญ่แต่ก็มีผิดได้เพราะฉะนั้นฮะเราดูพอเป็นแนวทางเราดูเป็นความคาดหวังของตลาดไว้แล้วกันแล้วผมว่าสำคัญฮะก็คือการ
ครับ อืม
manage ความเสี่ยงให้เหมาะกับตลาดรวมไปถึงสิ่งที่คุณอ้นพูดถึงเมื่อกี้ฮะผมว่าไฮไลท์ครั้งเนี้ยถ้า Fed เองไม่ได้ทะลึ่งฮะมีการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ครับผมว่าไฮไลท์นั้นอยู่ที่การตอบคำถามมากกว่าว่าผลสุดท้ายเนี่ยท่าทีเขาจะ hawkish หรือ dovish มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ฮะ ประกาศกี่โมงนะครับ
เอ่อ ตีตีสองวันพุธ คือวันพุธคุณเลิกงานแล้วคุณไปนอนตื่นมาตีสองแต่ถ้าแต่ถ้าไม่ตื่นเจอกันตอนเช้าวันพฤหัสนะครับ
โยน ครับ ใช่ฮะโยนกันดื้อๆนะฮะก็ต้องบอกว่า
มาแบบไม่ทันตั้งตัว
ช่วงตีสองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตลาดเอง react อาจจะเป็นในเชิงบวกก็ได้เนาะแต่หลังจากนั้นตั้งตีสามนิดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะที่คุณเจอโรม พาวเวลเริ่มแถลงการตอบคำถามยืดยาวเนี่ยฮะผมว่าช่วงเวลานั้นเองเนี่ยน่าจะเป็น react ของตลาดที่แท้จริงครับว่าตลาดมองการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นยังไงบ้างและมองอนาคตเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นฮะถ้าเกิดเอาแบบนอนเต็มๆอิ่มหน่อยก็อาจจะตื่นสักตีสองครึ่งตีสามก็น่าจะยังพอทันครับ
ครับ คือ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 ตื่นมาแล้วถ้าเกิดเห็นห้าสิบ basis point นี่คือไปนอนได้ละไม่ไม่ต้องตามต่อ
ใช่ครับนอนต่อเลยครับ
เพราะอย่างอย่างมากพูดดียังไงก็เสมอตัวนะครับแต่ถ้ายี่สิบห้า
ครับ
basis point เนี่ย ก็ติดตามหน่อยว่าพูดอะไรต่อนะครับแต่ถ้าไม่ไม่ได้มี position อะไรจำเป็นขนาดนั้นก็นอนนะครับเตรียมตัวทำงานดีกว่า
<chuckles>
นะครับก็ประมาณนี้ครับในการประชุมครั้งนี้นะครับแล้วก็ครับคุณพีทครับ
ครับ ก็ อ๋อเปล่าครับเปล่าครับเมื่อกี้จะช่วยจะช่วยคุณอ้นสรุปเฉยๆครับแต่คุณอ้นจะพูดอะไรต่อเชิญเลยครับ
อ๋อ โอเคครับก็โดยสรุปก็ติดตามกันนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมาพบกันอีกครั้งหลังการประชุม Fed นะครับสรุปสั้นๆดูนะครับเดี๋ยว ต้องรอดูว่าจะมีสาระสำคัญในการประชุมครั้งนี้ขนาดไหนเพราะมันเป็นการประชุมย่อยนะครับสำหรับการประชุมครั้งนี้มันจะไปใหญ่ทีนึงก็ตอนมีนาคมนะครับก็วันนี้น่าจะ สมควรแก่เวลานะครับการทำคลิปในครั้งนี้ก็เป็น
ครับ
มุมมองโดยส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวข้องกับต้นสังกัดแต่อย่างใดนะครับเราทำกันเล่นๆแล้วก็เป็นการอัปเดตความรู้ส่วนตัวไปด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันนะครับหวังว่าจะช่วยไม่มากก็น้อยนะครับให้ทุกท่านมีการลงทุนที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับติดตามกันด้วยไม่น่าจะพ้น Fed แล้วครับนะฮะ สำหรับเนื้อหาในรอบหน้านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ